สวัสดีจ้า มื้อนี้มาทำบุญวันเกิดเนาะจ้า ไปซื้อปลาไหลซื้อปลาเข็งเนาะจ้า ปลาหมออะเนาะ ภาษาไทย ภาษากลางก็จะเรียกว่าปลาหมอจ้า แล้วก็ปลาไหลจ้า คันอย่างละคู่เนาะจ้า ก็ไปเอาปลาซื้อปลามาอยู่หน้าเขียงล่ะจ้า อันนี้ก็มาปล่อยจ้า อยู่นำคลองนำหนองอะจ้า ก็จะจุดธูปนำห้าดอกเนาะจ้า ก็สิขอพรขอหยังนะจ้า มานี่ล่ะ ทำบุญวันเกิดมาปล่อยปลา ก็สิมีคาถาหลายอยู่ล่ะจ้า พู้นน่ะ เว้าหลายอยู่จ้า จักขอหยังแหน่เนาะค่ะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า ขอให้ได้พบ ขอให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะจ้ะ นี่ก็สิทำการปล่อยแล้วจ้ะ ก็ไปแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ นั่งรถมาก็ตั้งสามสิบนาทีจ้ะ แต่ว่ามีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งว่าเหมือน เหมือนสิตายเนาะจ้ะ แต่ก็บ่ตายจ้ะ พอได้ลงน้ำแล้วก็ ก็ไปได้คือกันจ้ะ อันนี้ก็สิปล่อยปลาไหลจ้า ไปจ้า ไปเด้อ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ให้ได้ ให้หมู่เจ้าไปอย่างปลอดภัย อย่าไปติดด่างติดแหติดกับไผเด้อ เอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัยเอาสิ่งบ่ดี เอาเคราะห์ทั้งหลาย เอาไปทิ้งให้ลูกให้หลานนำเด้อสาธุ ไปบ่น้อ สิไปบ่น้อ รอเบิ่งจ้ารอลุ้นเพิ่นสิไปบ่ อืม ปล่อยปลาไหลเนาะจ้ากับปลาเข็งจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย